อย่างไรก็ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พามาวัด
พอเปิดพระอบพระธาตุทุกสิ่งองค์
วัดวันพระมื้อนี้วันพระ
เธอก็อุทานเสียงดัง
วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม
ตาย เส้นเกศาหายไปไหนหมดแล้ว
เนาะค่ะ ที่บ้านเจ๊แดงนี่แหละค่ะ
ผู้เขียนฟังเรื่องเส้นเกศาอย่างไม่สนใจมากนัก
<coughs> จะมาทุกวันพระแล้วก็ มาทุก
เพราะกำลังพิจารณาดูพระธาตุทั้งหมดนั้นมากกว่า
วันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ ว่างค่ะ มื้อนี้นำหวยของอาจารย์
พระธาตุนั่น แน่ละ
มหาโชติเลขลาง
แต่ว่าพระธาตุของใคร
เพิ่นงวดก่อนคนถามหา
ของท่านองค์ไหน ผู้เขียนก็ไม่ได้มีความรู้พิเศษเสียด้วย
ว่าเลขลางคือบ่มี เพิ่นให้ทีละขั้นตอนเพิ่นบอกว่าให้ลงบนไปก่อนว่าซั่น
ตายที่ เส้นเกศาหายไปหมดเลยจ้ะ
บัดนี้มื้อนี้เพิ่นก็เลยส่งเข้ามาให้ค่ะท่านผู้ชม
ปรากฏฟัง ผู้เขียนเหมือนจะร้องไห้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วันก่อนนั้นก็ยังอยู่
<coughs> สั่งซื้อครีมมานำเนี่ย
หนูเคยไปบอกพี่ครั้งสุดท้าย
ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ
แล้วก็ไม่ได้
อากาศมันหนาวกะกะแอมกะไอเนาะค่ะเนาะ
พบกันอีกเลย ทำไม ท่านหายไปคะ
เว้าอาจสิบ่เสียงดังเพราะว่าอยู่ในวัด
ผู้เขียน ได้แต่ปลอบใจตัวว่า
แข่งกับเพิ่นปู่เพิ่นเปิดธรรมะเนาะค่ะ
ไม่เป็นไร ถึงไม่มีเส้นเกศาปฏิหาร
วันพระจะเปิดธรรมะทุกเช้าเลยเนาะค่ะ
แต่หนูก็มีพระธาตุปฏิหารแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนาวจนปากแหละ
ควรจะพอใจ ภูมิใจ
ปากบ่แดงคือเก่าแล้ว
การภาวนาของตัวเองมากกว่า
<laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศ
ถึงเธอยกรูปหลวงปู่ขึ้นกราบเธอก็ทักว่า
เบิ่งบรรยากาศที่เจ๊แดงยืนอยู่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
หลวงปู่เจ้าขา
อุ้ยน้องคนนั้นมาพอดีเลย
ลูกขอที่ขอมาดูพระธาตุ
เพิ่นใส่ครีมเจ๊แดง
กราบพระธาตุกับเส้นเกศา
เพิ่นใส่ครีมเจ๊แดงไว้สองชุดเพิ่นใส่จั่งใด
แต่เวลานี้เส้นเกศาหายไปเจ้าค่ะ
โอ้ย เพิ่นได้สามสี่เดือน
หลวงปู่ เขาก็กราบบูชา
น้องลา
เส้นเกศา
น้องลาน้องลาอย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไปเพิ่นบ่ทันแต่งแล้วดอก
ความเสียใจผิดหวัง
มาเบิ่งหน้าคนสวยดู
แต่ก็คาดคอยอย่าง
โอ้ยท่านในท่าแป้งอยู่พี่
ท่านได้ทาแป้งโอ้ยหน้าดีเนาะ
ไม่มีความหวัง นะเจ้าค่ะ
ท่านในท่าแป้ง
หน้าดีเนาะ
ขอเส้นเกศาเจ้าค่ะ
เห็นบ่
ท่านในท่าแป้ง
บ่ทันได้ทาแป้งทาครีม
ประหลาดจริงๆ
หน้าเพิ่นขาวจั๊วเลยค่ะท่านผู้ชม
ผู้เขียนเอง ก็ร้องออกมาเบาๆไม่ได้
ริ้วรอยตื้น
เมื่อมองเห็นเส้นเกศา
ริ้วรอยลึกกะ
ทั้งสีขาวและดำ
ลดลง เพิ่นใส่ครีมเจ๊แดง
ราวจะถึงแปดเส้น ผุดขึ้นในโอ่งแก้วที่ใส่พระธาตุ
เข้าไปใส่บาตรค่ะบัดนี้ พาไปใส่บาตรเอาบุญมาฝากทุกผู้ทุกคนเด้อก่อนจะไปเบิ่งเลขเบิ่ง
เธอน้ำตาคลอเป็นเบ้า
เบอร์ก็
พูดกับใจว่า
ใช้ธรรมะอยู่ในจิตใจเนาะค่ะ
พี่ หนูไม่ได้ร้องไห้นะ
คอมเมนต์แต่สิ่งดีๆ
แต่หนูปิติปิติเหลือเกิน
มื้อคืนผีบ้ามาคอมเมนต์เจ๊แดง
ทั้งสองคน
เว้าไปทั่วทีปเจ๊แดง
ต่างมองเส้นเกศาที่ผุดขึ้นมาใหม่
<laughs> โอ้ยนะ
นิ่งอยู่อย่างอัศจรรย์ใจ
ก็ตอบตลกไปซั่นละ
แล้วเราก็หมอบกราบลง
แล้วก็
พร้อมกันอย่างไม่ทันหมาย
ตอบมาอย่าง บ่บ่ตรงประเด็นพิมพ์มา
พระธาตุนั้นแน่ล่ะ คือเส้นเกศา
บ้าๆบอๆเนาะค่ะ
ก็แน่อีก
เจ๊แดงก็บ่ได้ลบทิ้งดอกไว้ท่านผู้ชมอ่านเบิ่งโลด
ที่สงสัยว่าเป็นพระธาตุของท่านองค์ใด
เนาะ จากในคลิปใด
ของหลวงปู่ท่านไหน
อ่ะ บ่ซีเรียสเนาะค่ะเนาะ
คงจะไม่น่าพระปู่ท่านอีกแล้ว
พิมพ์มาจั่งใดก็พิมพ์มาโลดแต่ว่าอย่าใส่คำหยาบก็พอ
กลับมาถ่ายรูป
ถ้าใช้คำหยาบน่ะโดนปิดกั้นเนาะ
พระธาตุทั้งหมด และภาพเส้นเกศา
ถ้าบ่ใส่คำหยาบน่ะก็
ที่มาปรากฏครั้งใหม่
คุณสิพิมพ์ว่าผู้ใดว่า
ต่อหน้าเรา มารวม
ผู้ใดก็บ่ได้ลบเนาะค่ะเนาะ
ในหนังสือประวัติฉบับที่ข้างในด้วย
วันนี้วันพระปล่อยวาง
และคิดว่า
ปล่อยวางสบายใจอย่าไปทุกข์
จะต้องถ่ายภาพ
กับอีหยังนานาจิตตังนะคะเนาะ
เส้นเกศา
มาแล้วค่ะฮอดบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมสวัสดีกันอีกเที่ยนึงให้เห็นหน้าเห็นตาเนาะ เอามาถึงบ้านแล้วเอาบุญมาฝาก สาธุนำกันค่ะ วันนี้วันพระคิดแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ สิ่งไม่ดีเราก็อย่าไปคิดมัน สิ่งที่พาให้เราเศร้าก็อย่าไปคิดเออ อย่าไปมันหามความคิดกันบ่ได้ดอกเจ๊แดงมันว่าติแม่นอยู่ดอกค่ะ ทุกข์ให้มันพอๆเวลาเจ๊แดงมีทุกข์เสียใจก็เสียใจให้พอๆมื้อหน้าฉันจะต้องมีความสุขเวลาเรามีความสุขเฮาสุขมื้อนี้มื้อหน้าเราก็ต้องมีทุกข์ก็คิดไว้จั่งซี้คนเรามีสุขมีทุกข์ เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าคนจนคนรวยบ่ว่าคนมีเงินก็ทุกข์แบบหนึ่งคนจนบ่มีกินก็ทุกข์แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งขังขอบกับความทุกข์วันนี้มันทุกข์ใจก็ปล่อยให้มันทุกข์เลยร้องไห้เต็มที่คิดให้เต็มที่เวลานั้นอยู่ในห้องเวลาเจ๊แดงจะทุกข์กับความทุกข์กับเจ้าของคนเดียวอยู่ในห้องค่ะ อยู่ในห้องไม่ต้องไปให้ใครเจอหน้าไม่ต้องไปให้ใครทุกข์ด้วย เวลาเจอหน้าเราเนาะทุกข์คนเดียวทุกข์ให้มันพอๆแล้วมันก็สิสร้างเองค่ะแล้วก็นอนสักพักตื่นขึ้นมาคุณจะหายทุกข์ออกไปข้างนอก อยู่คนเดียวไม่ต้องไปเจอหน้าใครหรอกว่าว่าหน้าอมทุกข์จะพ่อให้คนอื่นเป็นทุกข์นำเนาะค่ะทุกข์เราก็ถูกทุกข์คนเดียวสุขเราก็สุขคนเดียวไม่มีใครรับรู้ในจิตใจเราว่าเรา ทุกข์แบบใดเฮามีความสุขแบบใดเนาะค่ะ สุขมากคนก็อิจฉาทุกข์มากคนก็สมน้ำหน้า <laughs> แม่นบ่ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นกลางๆเดินสายกลางดีที่สุดค่ะ เนาะทุกข์กะทุกข์ให้มันพอ อย่าไปเก็บความทุกข์ไว้หลายค่ะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเจ๊แดงก็เริ่มต้นได้อายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเมื่ออายุห้าสิบเจ็ดแต่ก่อนอุ้ยสู้มาคิดทบทวนชีวิตเจ้าของสู้ล่ะสู้คักไปทำงานกรุงเทพขึ้นบ้านเหนือลงเฮียนใต้กว่าจะได้เจอนายจ้างที่ดีๆกว่าจะได้เจองานที่ดีๆนะเจอเจองานอันไหนมันแย่เราก็ออกมาซะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คนดีๆยังรอเราคนที่ ศีลตรงกันศีลเสมอกันยังเฮารอเฮาอยู่คนที่ไหนบ้านไหนคิดว่าไม่ใช่ล่ะไม่ต้องทนอยู่ค่ะไม่ต้องทนอยู่ออกมาเลยบ้านดีๆก็มีนายจ้างดีๆก็มีงานใดมันทุกข์เฮาเดินออกมา งานที่เหมาะกับเรานะมีคนที่ศีลเสมอกันเหมือนเรานะมีค่ะท่านผู้ชมมีแน่นอนเจ๊แดงไม่กล้าที่จะเผชิญไปข้างหน้าบ่ว่าเจ้านายนี่ โอ้ยนิสัยบ่ดีนิสัยแย่ไปทนทุกข์ทรมานนำเขาไม่ใช่ค่ะอย่านะคะเดินออกมาเลยนะเดินออกมาเลย เขาดูถูกเราเขาไม่เห็นคุณค่าของเราออกมาเลยค่ะ แล้วก็ไปข้างหน้าเดินต่อไปข้างหน้านะคะโอ้ยมื้อนี้วันพระไปถือศีลมา <laughs> ไปทำบุญมากเอาถือว่าเอาธรรมมาฝากกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเอาสิ่งดีๆเอาธรรมมามาฝากค่ะอย่าคิดอะไรมากอย่าสอนคนอื่นติไว้เจ้าของประสบการณ์หลายก็ต้องมาสอนคนอื่นแน่ดอกค่ะเนาะให้กำลังใจคนอื่น สิไปให้คนอื่นทุกข์เฮ็ดหยัง ที่ดีที่อื่นมีถมเถไปเนาะ คนที่คนที่เหมาะกับเฮาคนที่ไม่เหมาะกับเราเนี่ยจำใจหนีที่ค่ะ คนรักเหมือนกัน ถ้ารักกันมันต้องถนอมน้ำใจกันอย่าไปทนทุกข์ทรมาน ให้ทุกเจแดงทนทุกข์ทรมานคนเดียว เพราะลูก ทนทุกข์เพราะลูก เพราะหนี้สิน เพราะไม่อยากสร้างฐานะ อื่น เออเฮาเฮามี บ้านมีที่มีแหล่งพักพิงที่มั่นคงแล้วบ่อยากไปรื้อบ้านนะคะ ไม่อยากให้ลูกเป็นกำพร้า ไม่อยากให้ คือให้ทุกข์แต่เฮาอย่าให้ลูกทุกข์อย่าให้พ่อแม่ทุกข์นำเฮาเฮาหวานอมขมกลืนได้ แต่ทุกมื้อนี่เอ้ยสมัยเด็กน้อยนะคะท่านผู้ชมเอากันเลิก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 เขาบ่แค่สนใจดอกว่าเขาจะทิ้งภาระไว้ให้พ่อกับแม่เท่าไหร่เนาะค่ะทิ้งลูกไว้ให้ทิ้งภาระไว้ให้พ่อให้แม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกเด็กน้อยๆที่เขาบ่รู้เรื่องนะขาดพ่อขาดแม่เนาะเวลาทะเลาะกันก็ไปทะเลาะหม้องอื่นอย่าให้ลูกได้ยิน เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะใช้ชีวิตมันยากลำบากเกิดเป็นคนมากก็ยากจั่งซี้ล่ะตายแล้วจั่งสิบ่ยากค่ะท่านผู้ชมพอแล้วไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่าค่ะ เปิดครีมโชว์กลางคืนกลางวันค่ะสั่งจองเข้ามาได้พันสามร้อยบาท ลอตเตอรี่แถมลอตเตอรี่หนึ่งค่ะ โปรโมชั่นนี้ ถ้าใครไม่เอาลอตเตอรี่ก็พันสองร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะ คือขึ้นเขียนไว้แล้ว อมหาโชติล่านแม่นขั้นเทพค่ะ เขียนไว้แล้วค่ะ บนเห็นหรือยังค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบนสักนิดนึงอยู่ใส่เนาะค่ะ อมหาโชติบนบนเพิ่นเด้อค่ะ บนนะคะ บนวิ่งแปดบนสิบล้าน ทบทวนความจำ วิ่งสี่กับเจ็ดห้าล้านเปรียบเทียบเด้อค่ะว่าคุณค่าของแปดน่ะเทียบกับ สูงสุดนะสี่กับเจ็ดรองลงมากับแปดศูนย์แปดสี่แปดเจ็ด ล่องกับแปดเก้าหกแปดแปดหนึ่งกันแปดสองหกเจ็ดหกเก้าถูกในนี่แน่นอนค่ะ แปดสองมีไม่มีเด้อค่ะเจ๊แดงบ่ได้ซื้อแปดสองไว้ลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเจ้าเขากวาด ไว้เกลี้ยงเลยเจ้าเขาไม่ปล่อยนะคะ ที่ว่ามีคนเหมาน่ะไม่ใช่หรอก เจ้าเขาเก็บหมดค่ะ เจ้าเก็บหมด ถ้ามันออกออกได้แน่นอนค่ะ ซื้อไปเลยสองแปดแปดสองเก้าสองแปด นะคะเนาะอันนี้ก็คือล่างเนาะ ล่างนี้เด่นหก มาหกค่ะ มาหก แต่ไม่มีหกศูนย์ค่ะ มีแปดมีห้าค่ะสามหกห้าหก แปดหกแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่ แปดเก้าแปดสาม สามหนึ่งค่ะ ถ้าศูนย์มานะของเขามีแปดศูนย์ค่ะ บ่มีหกศูนย์แต่ถ้าว่ามีหกศูนย์ก็ไม่ผิดแปลกนะคะ ก่อนล่างเพิ่นก็บ่ใครเข้าปานใดที่ส่วนมากจะเข้าบนเนาะ ถ้าหกมาก็น่าจะเป็นหกศูนย์ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เนาะ เจ๊แดงว่างวดนี้ แปดล่างแปดบนขอให้มาเด้อ คุณเอกชัยส่งข่าวมาแล้วนะคะส่งข่าวมาแล้วเจ้ารับกินตัวไหนเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชม เอ่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าทุกมื้อนี้ก็แม่นเสียเหลือเกินเจ้าสั่งเก็บเจ้าสั่งมา เจ้าสั่งล็อก โอ้ยทุกมื้อนี้มีฮอดผอ.สั่งล็อกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็น่าเชื่อถือได้นะคะแต่ที่แน่ๆน่ะ ก็ น่าจะเป็นสูตรคำนวณที่เข้าบ่อยๆนะคะเข้าบ่อยๆเนาะ เงียบไปก่อน เงียบไว้ก่อน ปิดช่องโหว่ เพิ่นว่าแปดต้องหัวจอดกัน ว่าซั่นสิบ่มันเงินมันก็สิบ่อยู่ค่ะ ต้องขอดหัวเนาะค่ะเนาะ สองเด้อค่ะนี่บ่แม่นหนึ่งเด้ สองนะคะ เอ้าบ่เห็นตัวนี่ซั่น นึกว่าเห็นบังมือเจ๊แดงเนาะค่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชม ฟังเจ๊แดง เทศนาธรรม เพราะว่าเทศนาธรรมเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นพระก็เทศได้คือกันค่ะเราน้อมรับทุกคำ ติชมและน้อมรับกับคำอวยพรน้อมรับกับคำคำสั่งสอน ให้ ให้ให้ทำให้ทำ ธรรมทาน นะคะ บ่ว่าจากไผบ่ว่าจากครูบาอาจารย์หรือคนรอบข้างเขาให้ทำ เฮาก็ให้ทำวันละนิดนะคะ เผยแผ่ธรรมะเอ่อ ถ้าบ่ได้ไปหาครูบาอาจารย์ก็เจ๊แดงนี่ละฟังไว้โลดติ สิ่งไหนดีๆเราก็รับไว้อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเราจะไม่เจริญเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงน้อมรับคำพูดคำจาไปบ้านไหนเขาก็สั่งสอนในทางที่ดีเราก็มาปฏิบัติถ้า ไม่สั่งสอนในทางที่ดีเราก็ไม่ปฏิบัติเนาะค่ะ ตามใจท่านผู้ชมมีแต่คนที่สอนสิ่งดีๆ คนที่สอนคนมีแต่สอนสิ่งดีๆบ่ให้ไปว่ามึงไปฆ่าเขาเด้อมึงไปด่าเขาเด้อมึงไปลักขโมยเขาเด้อไม่มีใครสอนอย่างนี้นะคะเนาะ อ่าเอา เจ๊แดงกับมื้อนี้วันศีลวันพระรู้สึกจะว่าเว้ามาก เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ เก้าสองแปด หาซื้อได้บ่น้อ